สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงพี่น้อง พวกกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาบ่นี้คือสิคุ้นๆกันแน่เนาะบ่ได้มาแต่เฮิงเลย มันมัวบ่มันบ่ได้เซ็ตกล่องบ่วะ
กล่องมัวๆจ้ะ
ว่าเพลงเลย มาบ้านยายมีพี่น้อง
มาพี่น้อง จอดเปิดกล้องมานุ่งหัว สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุขทุกคน สบายดีสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย พ่อเราอยู่บ่บุนี่
บีบแกด้วย
งัวตื่น
คือสิอยู่อยู่ดอกเพราะว่าเห็นเกิบอยู่
เกิบไว้อยู่วะ
ผักคือเพลงดังเลยบัดนี้ ฮะ ญา อยู่บ่
เมื่อสิเซ็ตกล่องแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้ว
เพลงก็อ่อนๆมาอยู่พี่น้องเอ้ยวอยๆมาอยู่ เพลงก็วอนๆมาอยู่
เล็กน้อยไปใส่ไปกิน
ไอ้ใช้เบสผู้นึงนะผู้นึงนะเมื่อบันตี้ท่านได้มาสบายดี
โดยสบายดีไหมไง
เมื่อแต่ล้างมือเพิ่งสืบเลยนะ
น้องแบมนะเมื่อบ้านเที่ยวนะ
แบมนะเมื่อเราบ่ทันได้มาว่าเกี่ยวเขาจังสิมา
โอ้
ทำไม่ไหม้แล้ว เสือบ่อย่าง
บ่อันสินหันแล้ว
เออ เขา
ตัวโน่น่ะไปใช้เบส
น้องโตโน่ไปใช้เบ็ดโอ
โน่ไปใช้เบส้
เป็นอะไรไม่ไงเขางามบ่ปีนี้
อาการ มันเป็นผ้ากับบ่จักปานใดแล้ว
โดย
มื้อนะเจ้าเอิ้นถามนะ เมื่อเห็น
บ่
เขาเกี่ยวได้หอบหนึ่งเลย
เราอยากได้บ่มานะ
<laughs> เห็นมาหน่อยเพิ่นแพงมาหน่อยเด้ พออยากอุ้มเมื่อก่อนนอนพุ่นแล้ว
โมแม่นเมื่อไรมื้อเลย
หลายมื้อแล้วเมื่อตั้งแต่เฮิงเติบแล้ว ว่าเกี่ยวเขาจังสิมาเพิ่นบอกว่า
ตัวเถิก
ลูกมาในเฮือนนี่บ่แม่ใหญ่เนี่ย
จะเอามาแต่ไส
เอาน้ำผู้เฒ่าเต็บ มาเขาหลายเลยเขาว่าเอาในแม่แหละเอามาเกลือ
มาบ่
<laughs> โดย
กินข้าวเที่ยงแล้วยัง
ป่นป่าแต่เช้าเรืออะไรกะ
โมโนะบ่คล้องบ่
บ่
บ่จมหาบ่
โตโน่บ่ได้จมหาจมหาบ่
เพิ่นก็เว้าอยู่
บ่ได้มาแวะถึงเลย
พ่อเฒ่าคือบ่มาหาแหล้วเนาะ
เพิ่นว่าเขาย่ามาแล้วบ่จักนำแม่ใหญ่เพิ่นน่ะจักแล้วแม่ก็บ่ฮู้แม่ว่า
เพลงก็ว่อยๆ มาอยู่พี่น้องเนาะ ฮ้องเสียงดังๆ เอา <laughs> โอ้ แนวใส่กุ้งเพิ่นบ่แม่ใหญ่เนี่ย
แนวใส่กุ้ง
ป๊าดโธ่ แนวใส่กุ้ง
เพิ่นไปใส่
เพิ่นไปใส่ได้อยู่บ่
ได้ป่น
โอ้ ผู้
เพิ่นไปใส่ตามหนองนี่
หลายอันอีหลีพี่น้องเอ้ย
คันใส่เบ็ดแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่อันนี้ คันใส่อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่เบ็ด อันใดก็ดี
เนาะ
ได้ปลากินอยู่
ใส่อันหนึ่งมาแล้วอันหนึ่ง ปลาเข็งน้ำข้อนบ่แม่ใหญ่หรือใด
อันปลาอันบืนลงลี
ลงตอนลงลี
ลง
ป๊าดโธ่
เป้งน้ำเด้
โอ้
ได้อยู่ได
โอ้
อันปลาเข็งหั้นแล้วปลากะ
ยังได้อยู่
ได้
เฮ็ดปลาแดกบ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปลาแดกนั่นได้ถังหนึ่ง
โอ้น
ถังสีนี่แล้ว
ป๊าดโธ่ ซ้ำสิกิน
เออ พอสิพอได้กิน
ซื้อปลานำเขาเจ้าแล้วก็มาเฮ็ด
ซื้อปลาเนาะ เขาเจ้ามาเฮ็ดแม่มันนี่
แล้วก็เพิ่นเฮ็ดบ่อนอันใส่อันแยงแน่แถวไฮ่นาแหละ
โดย
ปลาซิวหั่นแหละ แน่ปนกัน ปลาซิวกลาง
ร้านผู้นี้เอาให้ชั่วกันนะ
ผู้นั้นเอาให้เทื่อละถ้วยละใด
บ่
ถ้วยสองถ้วย
ได้ทั้งสี่ห้าม
แล้วก็พอดี ซุเพิ่นเฮ็ดปลาแดก
ทั้งสี่ห้าม หนึ่งกับสองกับหก
น้องโตโน่น้อยบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย น้องปีซา
เพิ่นไปใส่เบ็ด
โอ้ หาอยู่หากินสู่แม่ใหญ่กินเนาะ เราก็ได้
อ้าว ก็ยังว่า
โอ้
แม่ใหญ่เอ้ย มีอยู่เงินน่ะ เดี๋ยวนี้อยากขอเด้ เพิ่นว่า ขอไปเฮ็ดอิหยังแม่ใหญ่ว่า แม่ใหญ่ก็บ่มี โอ้ย เขาจูดบั้งกะโพดหันโนะแล้วนั่งเบิ่งเขาอยู่
มันก็อยากไปจูดเขาอีก
ก็อยากจูดนำเขา โอ้ย จูดให้ยังเด้ เงินคำแห่งก็บ่มีแม่
แห่งสิไปจูดถิ่ม
เงินบ่มีบ่แน่
เห็นอยู่ กายไปกายมาเห็นบ่เลยอยู่แถวนั้น
เขาให้ผู้บั้งสองบั้งแล้วก็จูด
เออ
แล้วจักมาขอนำแม่ใหญ่แล้วถามนะ ถามแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่มีเงินอยู่บ่ บ่มีแล้วว่ะ แม่ใหญ่ก็ซื้อยากินอยู่
ซื้อยาหยังแม่ใหญ่ กินยาหยังนะ
ยาที่เจ็บหัวเข่าหัวขานี่แหล้ว คันบ่ได้กินก็ไปบ่ได้ คันกินแล้วก็พัดไป ไป
พอไปแน่บ่
ก็พัดไปแท้ก็ฮอด คันกินนะ คันบ่ได้กินก็ห้วย
ซื้ออยู่ไสอ่ะ
ห้างเขานี่แล้ว ชุดละ 10 บาท
ดำๆ นะ
บ่ อันมันเป็นชุดหลายเม็ดหั้นนี่ แล้วก็กินแล้วก็กุ้ม 4-5 มื้อ ชุดหนึ่งนะ คันบ่ได้กินก็ห้วยค้านลุก
<laughs> ปลูกหยังแน่แหละแม่ใหญ่ในสวนนี่
ทันได้ปลูกได้ปีนี้นะ
ยังบ่ได้ปลูกบ่
อันจังว่า โอ้ย ปีนี้โน่เอ้ยว่ะ สิได้กินอยู่ดอก ปลูกหยังกะแบ้เขาขายเบิดแล้วว่ะ
เออ เขาเจ้าขายเบิดแล้ว
เขาขายเบิดแล้ว
โอ้ย ไคแน่เนาะ
เออ นั่นแหละ จังว่าปลูกหยังก็คือสิได้กินบาดนี้นะ
ปลูกหมากถั่วคือสิได้กินหมากถั่วเนาะ
เออ
ปลูกหมากแตงคือสิได้กินหมากแตงพี่น้องเอ้ย
จังว่า
พ่อโดบ่อยู่เนาะ
เบิ่ง พอดีลุงบอยเพิ่นอัน เอาเครื่องมาให้ มีหยังแหน่ไหมล่ะผู้ใหญ่ใจดีซื้อเนาะอยู่เครื่องอยู่ห้านลุงบอย
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีซื้อแล้วก็ลุงเพิ่นแนะให้เอาไปให้ผู้นั้นให้ผู้นี้
โดย
ลุงเพิ่นแนะให้
เพิ่นบ่ไปเพิ่นก็ไปใส่เบ็ด <laughs>
อืม
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นก็ได้อัน หลายเติบเพิ่นขายได้40 บาท
กบนะ
กบนั่น
ตัวใหญ่อยู่บ่แม่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวน้อยได้
สลับกันเนาะ
ตัวโดย
โดย
เพิ่นว่าแม่ใหญ่เฮาขายเด้อขายโลดแม่ใหญ่ว่ะ
อืม
คันตัวอยากได้เงินก็แม่ใหญ่บ่มีให้ว่ะ
อืมอืมอืม
เพิ่นก็ขายได้40 บาท เฮ็ดถุงละ40 บาทเพิ่นน่ะ
พอดีเราสิมาป่น
เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง มาเอาเครื่องให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจบุญ
ขายของอัน ป้านุ้ยนี่
ซื้อ
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อเครื่องในห้างลุงแล้วก็ลุงเป็นผู้ จัดการให้ไปให้ผู้นั้นผู้นี้ แจกจ่ายกันไป แล้วก็เอามาขายเนาะ
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้
ไปไกลหัวเนาะ
ไปไกลงวดได้ลูกเห็นงัวชน มันยังแน่เด้แม่มันนี่ หมักพริก โอ้โอ้ คือย่างเด้งๆมากค่อย มีหมักพริกแน่
โอ้ยนะ
ได้บ่มาจับกล้องหันเอาบ่ได้ อันนี้ไปโม้บุญเมื่อวานก็น้องโตโน่พี่น้องเขาเจ้าฝากมาแล้วก็ลืมเอาเมื่อให้เขาเจ้าของเขาเจ้าฝากอัน ยังนึกกินเมื่อนะ
ลาบซีน
ดับซีน เดี๋ยวเมื่อให้เขาเจ้าอีกได้หนึ่ง
ลาบงัวคั่วซีน
ในท้องเดียวนี่ละว่ามันละ
อืม
ตัวนี้ห้องปลาหน่อยเนาะ
อืม กับหน่อไม้ข่อย ไปพริก
ร้อยที่นี่พอซอยพอเนี่ยที่
เออถือเอาไข่ถือนี่เนาะ
จับดีเด้อ
แตกเลย
ไป
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากเงินมาซื้อของในห้างลุง ลุงเพิ่นก็แบ่งเป็นพูดเป็นพูดให้เอาไปให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ ส่วนก็มาเป็นสะพานบุญให้ จะได้ก็
ว่างอยู่นั่นเนาะเขาจะเอาฝาก
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อที่ ซื้อ เครื่องของใช้ เฮากับ พ่อมินี่กับน้องสาลาจัด
เรื่องขาดไปเนี่ย
ของ
มันอะไรบ้าง
พริกแป้งนัวเกลือ
เกลือน้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็ไข่
ไข่
น้องเอ้ย
มาพี่เฮ้ยเจ้า
เธอ
ให้อีหน่อยจับบ่
แล้วแต่
อีลอยจับบ่ จับเป็นบ่ ไปเลย
มันนั่นบืนเนาะ
ไปยังยังพลังศาสตร์นี่ ยังนั่งข้างบ่เจ้ายัง
กลางกลางกลาง นี่หมักพริกพี่น้องเอ้ย
ไข่ก็10 กว่าเนาะ10 กว่าฟองบ่
15 15 ปลาแดกเอ้ยปลาแดก <laughs> น้ำปลา
น้ำปลาแถบยาใส่หัว
เบิดแล้วว่ายาได้หัวเอามาใหายตะกี้พอ
อันเบิดบางหนึ่งหัน
ผู้ใหญ่ใจบุญชื่อให้นะ โอ้เอาเสมอเนาะเป็นไงเนาะ
โดย
แม็กกี้
ที่น้ำปลาแดกใส่ตำหุ่ง
ปลาแดก มันพืช รสดี
ไม่หยังอันนี้นะ น้ำยาล้างจานเออคอยกระเดียวว่า
สไลด์อันนี้
เนี่ยกินกับเขาวใช่ไหม
เป็นนัวสองบอก
อืมเกลือ
เกลือหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง ปลากระป๋องหา
กระป๋อง
ป๋อง พริกอีก
ห้าป๋องพี่น้องเลย นี่พริกครึ่งโลพริกก็ได้ เอา ลง โอ้ยตัวโน่จำเศร้าจำแรงเนาะเนี่ยปองเดียวเนี่ย
เห็นอยู่บ่ลอยไก่บ่จักโดยโอ้ยบ่ว่าแหล้ว
ให้เห็นอันนั้นแล้ว
ของแนวกินแต่พุ่นแล้วแต่เพิ่นเอาให้พุ่นแล้ว
โอ้ โดย
แต่ของขวัญนี่ก็คือว่าบ่ได้ซื้อเนาะ คันซื้อผัด ไปซื้อยากินก็ยังพอแห้งนะบ่มีเงิน
นี่อะไรมันยังไง
สบู่น่ะยังสองก้อนแต่พุ่นน่ะ
ยังอยู่
ยังสองก้อน
ว้าโต
ยาสีฟันก็ยังอันช่องนั่งอันนั้นนึง
นัว น้ำตาลเอาไว้เนาะ น้ำปลา โอ้ ลม อ้าว <laughs> ลมพัดพี่น้องเอ้ยโทษที เดี๋ยวว่า ยังแหละ
ว่าไหม ไปยัง
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีทั้งไข่มีทั้งอันนี้จัดให้เพิ่นแต่ก็พอดีมีทั้ง แม่ติ๋มพี่น้องเนาะผู้เพิ่น
ซื้อผ้าเฮือน
ซื้อ
โดย
ปลากระจาดแอมเฮือนให้แม่ใหญ่แล้วแม่
โดย
เพิ่นพาเงินมา1,200 บาท 1,200 บาทแล้วก็ให้ น้องโตโน่ร้านยายนี่300 บาท ราคายาย400 บาท เป็นเจ็ดเนาะ เป็น700 บาท
น้องโตโน่น้อยบ่อยู่ พอดีเฮาสิมอบพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะทั้งเงินและก็ทั้งของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอาให้
แม่นบ่
แม่น
ใบ500กับ ใบ100บ่มี ให้น้องตัวน้อยๆ 200-300 บาทให้ยาย400
สาม
บาท นะ แล้วก็
700 บาทเลยเนาะ
พอดีเป็น700 บาทขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ขอบมกขอบใจเด้ออัน
ที่เมตตา
แม่ติมอันเมตตาสงสารผู้ขา ในใดก็ดี
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อในใดก็ดี ให้มีแต่
แล้วก็
โชคมีแต่ลาภมีแต่ร่ำมีแต่รวย
โอ้ย
ในใดก็ดี ได้เบิ่งได้แยงผู้ขา
โดยเนาะ
แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็ให้พรเพิ่น
โดยแล้วก็อันนี้ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญซื้อเครื่องหั่นลุงบอย
ไปซื้อเครื่องนำ
แล้วก็มาให้แม่ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเนาะ
ขอบมกขอบใจเด้อในใดก็ดีอัน้
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด อ
ขอบบุญขอบคุณ
โดยเนาะ
ในใดก็ขอให้
คุณหลายๆเนาะ บุญคำนำสู้เด้อเนาะ
มูลคำนำชูในใดก็ขออันความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อมีแต่โชคมีแต่ลาภ ไปทางใดก็ขอให้ลมคุ้มเงินต่ำคุ้มคำในใดก็ดี
โดยเนาะการงานการเงินก็
สาธ
การ
ุ
ขอให้
งานการเงินก็ขอให้รุ่งให้เรื่อง
เจริญรุ่งเรืองเลยเนาะ
มาให้ผู้ขาจำได้ขอให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเงินคำก็ดี ในใดก็ดีสาธุทั้งอัน เท่าอันนี้คือกันหั้นแล้ว แม่มินนี่คือกัน
สาธุ
แล้วก็ลุงเพิ่น
แล้วก็ลุงเพิ่นนะขอให้เพิ่น
โดยเนาะ
รุ่งร่างการเงินนี่ยังก็ขอให้เพิ่นนั่นรุ่งเรืองซะ ในใดก็ดี
โดยเนาะบ่ได้มา
ได้เบิ่งได้แยงผู้ขา
หาเพิ่นแต่เฮิงเพิ่นก็ให้พรก็คัดๆของๆเนาะเนาะ เว้าก็ยังอยาก บ่ถือตำหน้าตำหลังอยู่เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีทั้งไข่ทั้งแหน่แม่ใหญ่โอ้ยโตโน่ทอดกินมื้อละหน่วยสองหน่วยนั่นนี่เนาะ
เพิ่นมักต้มใบายเขา
โอ้
ต้มแล้วก็บาย
นี่ไงต้มแล้วก็คิดอันนี้ใส่
โดย สัตว์แม็กกี้นี่แม่ใหญ่
โดย
นัวแท้ๆได้
แซ่บ
อะ
ไปพี่น้องซอกกะสีได้เมื่ออะไรบัดนี้
แม่น
เพิ่นผางแม่ติ้มเพิ่นผางมา1,200
โดยโดย
ไปให้
แม่นเด้
ค่าเพิ่นว่าให้เฮาน่ะก็จ่ายค่ากล่อง300 บาท
อืม
แล้วก็ไปให้ ยาน้องโตโน่400 บาท
โอ้
เฮาก็สิเอาเมื่อให้ยาอีก
เพิ่น มีปลาให้อีกได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีแนวต้อน
ก็ คิดไว้ขึ้นคักนะ
อืม
อันมีแต่ปลาเค็งได้อันในไหนาข้อยนะ
อืม
มีแต่ปลาเค็งน้อย
เอาได้ปานใดซำนี้นะเอาว่าเบิดใหญ่ซำนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มันอัน
โอ้
พอดีเมื่อมื้อแลงสิป่นเนี่ยเอ้ย
โห
บ่เด้ปลาดุกก็มี
ป๊าดพี่น้องเอ้ยแซว
ปลาดุกก็มีอยู่
ซ้ำนี่แหละปลาเค็งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ได้มาอันสลีได้มาเมื่อวานนี่ข่อยปันให้ผู้นั้นให้ผู้นี้
ปลาดุกกะละ ปั่นกันเนาะ
ได้อยู่คู่มืออยู่อันมันอันเขาเป่งน้ำ
ปั่นเอื้อน้อง
ใจละลายอ่ะ
เดี๋ยวนี้
โดยขอบคุณขอบใจหลายแม่ใหญ่
ขอบใจคือกันนั่นแหละได้ก็ดี
ดีใจนำแหละได้เครื่องครัว
โดย โดย
โอ้ยก็แม่นหั่นแหละ
ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจหลายๆแหละไอ้เลย
เที่ยวลูกนกอันเด้อลูก เอ้ยนั่นแหละลูก
ขอบ ใจเลยนางก็ดี
โดย
มื้อคืนนี่เนาะ มอโตโน่ผู้ก็ได้
โดย
คืนนี้ตัวน้อยๆก็ได้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
โดยเฮาก็สิได้กลับซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจหลาย
พากันกลับซะก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ
สิให้ป้านุ้ยแล้วบัดนี้
ให้ป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ได้ส่ำกันนี่แหละ
ส่ำกัน
เนาะ เพราะว่าแยกให้แล้ว
โดย
ปลากระป๋องห้าป๋อง แล้วก็ไข่ มีแล้วก็น้ำปลา ผงนัว แล้วก็น้ำตาลเนาะ
น้ำตาล
ส่ำกัน ยาไล่หัวอิหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็อาจจะเป็นมื้ออื่นจั่งสิเอาไปมอบให้ป้านุ้ยพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เราขึ้นมาก็เอาให้เราเลย
แม่น
ญาติว่าเรามา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่สำคัญก็ขอบคุณแม่ติ๋มบำรุงเสื้อทางสมุทรปราการเบาะ โดย แล้วก็พร้อมทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะ
ใจบุญ
ที่ซื้อข้าวของในห้านลุงบอย
ให้ไปแจกผู้
ไปแจกผู้อันนี้เนาะ ผู้ขาดเคิน ก็ขอให้ทั้งสองท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ การงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเนาะ โดย สาธุ
เงิน 400 บาทของแม่นั่น ให้ย่าน้องโตโน่น่ะ เดี๋ยวถ้าสิเอามาอยู่พุ้น
มาหาอยู่บ้านเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี